สวัสดีครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ บริเวณนะครับที่ที่ดินที่แบ่งขายนะครับเป็นล็อกล็อกนะครับล็อกล็อกละหนึ่งไร่นะครับ หนึ่งไร่นะครับราคาสามแสนห้านะครับหนึ่งไร่ราคาสามแสนห้านะครับในทำเล ไม่ห่างจากตัวตลาดดอนเจดีย์ไม่เกินสี่กิโลเมตรนะครับ ไม่เกินสี่กิโลเมตรนะครับตรงเนี้ยเลี้ยวตรงเป็นสามแยกตรงเนี้ยนะครับเนี่ยชัดเจนเลยนะครับผมไม่ต้องอธิบายแล้วครับมีรถ มีรถบัสมินิบัสนะครับวิ่งจากกรุงเทพนะครับไปด่านช้างนะครับคือคันเมื่อกี้สักครู่สักครู่นะครับ ต้นทางคือสายใต้ใหม่นะครับไปที่อำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางแยกเลี้ยวขวานะครับ ไปออกถนนเส้นสามสามสามนะครับเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งก็ไปอำเภอด่านช้างเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งก็ไปที่ตำบลสระกระโจมนะครับแต่ถ้าตรงไปเลยนะครับตรงไปเลยนะครับก็คือไปที่ตำบลสระกระโจมนะครับระยะทางก็ประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับก็จะถึงตำบลสระกระโจมนะครับ ตรงสามแยกตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าที่ดินนะครับที่จัดสรรนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เข้าไปประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นนะครับก็จะถึงที่ดินที่จัดสรรนะครับตอนนี้ผมให้ดูบริเวณรอบนอกก่อนนะครับ ส่วนทางด้านทิศนี้นะครับ ตรงไปสามกิโลเมตรนะครับถึงตลาดดอนเจดีย์นะครับไม่ไกลเลยนะครับไม่ไกลเลยนะครับในราคา สามแสนห้าหมื่น ต่อไร่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ไกลกว่านี้ก็ สามแสนห้าหมื่น เช่นกันนะครับ สามแสนสองหมื่น สามแสนห้าหมื่น นะครับให้ไกลกว่านี้นะครับไปถึงสระกระโจมก็ราคานี้เช่นกันนะครับตรงนี้ห่างจากตัวอำเภอดอนเจดีย์แค่ สามกิโลเมตรเท่านั้นนะครับตรงไปอีกหนึ่งกิโลเมตรก็ถึงปั๊มปตทแล้วนะครับตรงไปอีกนิดนึงก็เข้าตลาดแล้วนะครับเข้าตรงบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ดอนเจดีย์นะครับ ศูนย์ราชการทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปากรมที่ดินนะครับการเกษตรนะครับโรงพยาบาล สถานีตำรวจนะครับก็อยู่ห่างตรงนี้ไปประมาณแค่ไม่เกินสี่กิโลเมตรเท่านั้นนะครับตรงนี้ผมก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆทางเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงที่ดินกันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาจากถนนเมื่อสักครู่นะครับมาเข้ามาก็ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ผมก็มายืนอยู่ตรงบริเวณหน้าที่ดินแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับที่จะแบ่งเป็นล็อกๆนะครับล็อกละหนึ่งไร่นะครับไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เอ่อทั้งหมดจะเป็นตอนนี้ได้ทั้งหมดสิบเจ็ดล็อกนะครับแต่ว่านะครับจองไปแล้วนะครับ สิบกว่าล็อกนะครับเหลืออยู่นะครับ เอ่อสี่ล็อกนะครับ ก็คือล็อกที่เห็นทางด้านหน้ากล้องเนี่ยนะครับ สองล็อกนะครับ สองล็อกนี้หน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรนะครับหน้ากว้างแล้วก็ลึกประมาณห้าสิบเมตรนะครับ อยู่ที่เห็นเป็นเนินดินตรงนั้นนะครับไล่เข้ามานะครับล็อกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ล็อกที่สองก็อยู่ตรงบริเวณหน้ากล้องตรงนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปตรงนี้มีคนจองแล้วนะครับแล้วก็จะมีที่ว่างอยู่ก็อีกสองล็อกสุดท้ายนะครับล็อกละหนึ่งไร่เช่นกันนะครับแต่ว่าหน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรลึกห้าสิบกว่าเมตรเช่นกันนะครับ ถนนตรงนี้นะครับก็ตอนนี้กำลังดำเนินการนะครับที่จะนำหินคลุกนะครับมาปูลาดนะครับเป็นถนนตรงนี้เป็นถนนสาธารณะทั้งหมดนะครับตลอดเส้นทางนะครับ ไฟฟ้าประปาก็อยู่ระหว่างดำเนินการเช่นกันนะครับ ก็บรรยากาศให้ดูบรรยากาศนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นต้นไม้ที่ พอจะได้ร่มเงาบ้างนะครับ ก็เป็นที่ของข้างเคียงนะครับ ก็อาจจะมาตัดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับก็ของเราก็สุดแค่บริเวณขอบเนินดินตรงนั้นนะครับประมาณห้าสิบกว่าเมตรนะครับแล้วก็หน้ากว้างสองล็อกด้านหน้านี้ก็อยู่ที่ ล็อกละสามสิบเมตรนะครับ ล็อกละหนึ่งไร่นะครับไร่ละสามแสนห้านะครับออกไปตรงนี้ก็จะเป็นถนนถนนสาธารณะตลอดนะครับแล้วก็ทางโครงการก็ จะนำหินคลุกมาปูลาดตลอดนะครับประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นนะครับก็จะถึงบริเวณถนนช่วงแรกนะครับที่ผมให้ดูช่วงแรกตรงนั้นนะครับ ถือว่าเป็นที่ทำเลที่ ถูกนะครับถูกแล้วก็สวยนะครับ อยู่ไม่ไกลจากความเจริญนะครับตอนนี้ยังเห็น ก็เห็นเสานะครับเห็นเสา สัญญาณโทรศัพท์นะครับแล้วก็ถ้ามองไปไกลๆก็จะเป็นแท้งน้ำประปานะครับของการประปานะครับเลยจากแท้งตรงนั้นก็ ตรงแท้งตรงนั้นก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับคลองมะขามเฒ่านะครับเลยออกไปอีกประมาณสามกิโลเมตรนะครับก็จะถึงตลาดดอนเจดีย์แล้วนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่น่าจับ ต้องได้นะครับแล้วก็เก็บไว้ ก็มีคุณค่านะครับคือไม่ใช่ที่ไม่มีไม่มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ปลูกบ้านปลูกช่องก็ อยู่ไม่ไกลจาก ตลาดนะครับอยู่ไม่ไกลจากถนนหนทางนะครับรถประจำทางเดินออกไปก็เดินออกไปแค่ห้าสิบเมตรก็จะถึงศาลาที่พักนะครับศาลาที่พักนั่งรอรถประจำทางได้นะครับ ถือว่าแปลงแบบนี้หายากแล้วนะครับ สนใจนะครับรีบจับจองนะครับว่างอยู่แค่สี่ล็อกเท่านั้นนะครับล็อกละหนึ่งไร่นะครับ ไร่ล็อกละหนึ่งเอ่อสามแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ศูนย์หกศูนย์ห้าหกแปดสี่สี่สี่นะครับรีบๆโทรมานะครับก่อนจะเต็มทั้งหมดนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ